ยวดจ้า นี่ กินบ่พี่น้อง บ้านหลังนี้กินบ่เท่าใดนะคะยายแป๋ม อู้ยพี่น้องเป็นตัวตัวเลยนะคะ พี่น้องเคยเห็นบ่ บ่ฮู้สิถ่ายให้เบิ่งจั่งใดนะคะพี่น้อง ถ่ายบ่ นี่เห็นบ่ เป็นตัวเป็นตัวมาค่ะ กินลงไปแจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วแมงดาหนึ่งตัวนะคะ อืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แจ่วมา เอามันคักๆนี่เห็นบ่พี่น้อง ถือเองมันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องถือกล้องเอง มาใส่มันโตละคำโตละคำโลดพี่น้อง แมงดาจ้าพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เอ้ย เอาปานใดพี่น้อง พี่น้องสิกินนำบ่นี่ มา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  อัดไปผักหลายๆค่ะพี่น้องนี่ผักเฮาพี่น้อง ผักเต็มอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ผักก็เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ผัก มามามา ข้าวเหนียวหนึ่งปั้นนะคะข้าวเหนียวนี่ นี่ นี่ตุ้ยคำใหญ่ๆพี่น้อง มะระ ตุ้ยเข้าไปค่ะพี่น้อง กับแจ่วนี่ อืม เน้นๆค่ะพี่น้อง มานี่คำเข่ายายแป๋มนี่เห็นไหม เข้าไปค่ะ อืม อืม แซ่บมากหลับตาพิบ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 นี่เห็นปะเนี่ย เห็นปะ นี่ หนึ่งตัวหนึ่งพุ่นนะพี่น้อง ของแท้ของแท้ นี่ยายแป๋มอุ้ยพุ่นนะคำเข่าพุ่นเด้พี่น้องบ่ได้อยู่ซ้ำหนึ่งเด้นี่ อืม โอ้ยมือก็ติดเข่า พี่น้องเอ้ยไปใส่ละของฉัน ของแสบฉันหายไปใส่ละพี่น้อง นี่มาดูค่ะมาดู ลุกลุกลุก อืม ว้ายพี่น้องโอ้ยเอาปะโอ้ย นี่ตุ้ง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  หางก็ยังมีเลยพี่น้องโชว์กันในเบิ่งหอดหาง หัวตัวตาอยู่หมดเลยนะคะ เป็นตาแสบบ่พี่น้องว่าก็เหมือนกัน น้ำพริกแมงดา โอ้ล่วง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  นี่จัดไปเต็มเต็มจ้ะพี่น้องมา ลงท้อง อืม อืม อร่อย แหนมอบพี่น้องอืมมา อบ ใจห่อนค่ะพี่น้องหิว เออ ก็เลยยังไม่สุกยังบ่ยังบ่กรอบบ่เกรียมดอกสิเอาหรอกเกรียมนี่บ่ต้องกินดอกพอละพี่น้องเอาส่ำนี้ละฉันสิกินแล้วฉันหิวข้าว ฉันหิวข้าวพี่น้อง อยากให้มันเกรียมจังค่อยว่ากันใหม่อีกจังอบใหม่ โอ้ยมาค่ะพี่น้องไป ไปกินนำกันเด้อพี่น้องมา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 นี่เรื่องจริงค่ะพี่น้องอบแหนม อบแหนมนะจ๊ะทุกคน ใส่กินกับผักนี่นะพี่น้องนี่ผักเฮา มา ข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆพี่น้อง ข้าวเหนียว ห่อใหญ่มากคุณนะ นี่ข้าวเหนียวนะคะทุกคนข้าวเหนียว กินกับแหนม นี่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 พี่น้อง กิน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  โอ้ยมันร้อนโอ้ยร้อนมากร้อนมาก อืมร้อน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 โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้พี่น้องแน่แน่ เอาคำเข่าปั่นไว้รอแล้วพี่น้องโอ้ย เข่าติดมือเด้อขอประทานอภัย อืม อืมฮ้อนแฮงอืมบ่ได้ซ้ำพี่น้องอืม อืม เออ อืมร้อนมาก จับไปเลยพี่น้อง อืม อืม สุดท้าย ข้าวเหนียวหมดไปหนึ่งห่อพี่น้องเบิดอีหลีได้ เบิดละ หนึ่งห่อ นี่มา พี่น้อง เห็นไหม มะละเราเหลือแค่นี้ผักอื่นๆเรากินไปหมดแล้วเหลือแค่นี้ นี่ค่ะพี่น้อง จัดไป จัดไป นี่สามอย่างลงท้องเลยนะคะทุกคนโอ้ย เป็นตาแซ่บพุ่นนะเงียบมือโอ้ยอย่าถ่ายเบิ่งเบิดเลยเนาะพี่น้องอาย เอาอีกพี่น้อง คำเขาแล้ว โอ้พี่น้องนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆอืมเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม โอ้ยคำใหญ่เถอะเนาะ จัดไป ลงท้องจ้าไป อืมจัดไปคำสุดท้ายลงท้องเบิดละค่ะพี่น้องเบิดละข้าวเหนียวก็หมดแล้วนะคะ ผักก็เหลือแค่นี้นี่เหลือแค่นี้ หมดแล้วไอ้นี่ก็เหลือสามชิ้นไปลงท้องแล้วจ้า